อาจารย์อากางิซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาไทยและเรื่องไทยศึกษา ท่านเป็นพระอาจารย์ที่ปรึกษาส่วนพระองค์ของเจ้าชายอากิชิโนะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์อากางินะคะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับเรื่องความสำคัญของโครงการจัดพิมพ์และเผยแผ่พระไตรปิฎกฉบับอักษรโรมันนะคะอาจารย์ก็ได้พูดถึงความสำคัญของพระไตรปิฎกตั้งแต่ฉบับอักษรสยามซึ่งรัชกาลที่ห้าพระราชทานไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกรวมทั้งประเทศญี่ปุ่นด้วย แล้วอาจารย์ได้มีโอกาสมาเห็นพระไตรปิฎกฉบับอักษรโรมันจะมีความรู้สึกประทับใจว่าเป็นงานใหญ่เป็นงานยากต้องใช้เวลานานนะคะ อาจารย์บอกว่าหกปีเนี่ยยังเร็วมากนะคะรู้สึกประทับใจจริงๆแล้วก็เป็นโครงการที่ไม่ได้ใช้งบของรัฐบาลเลยนะคะเอกชนช่วยกันเพื่อนๆช่วยกันทำนะคะทั้งนักวิชาการแล้วก็หลายๆท่านนะคะแล้วก็จากการที่รัชกาลที่ห้าพระราชทานไปยังประเทศต่างๆรวมทั้งญี่ปุ่นนั้นนะคะก็เป็นการแสดงถึงว่าพระองค์ท่านทรงมีพระราชประสงค์ที่จะให้โลกรู้ว่าประเทศไทยมีอารยธรรมนะคะแล้วก็มีศาสนาซึ่งเป็นสิ่งที่จะสร้างสันติภาพให้กับโลกนะคะแล้วก็ในครั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานพระไตรปิฎกบาลีอักษรโรมันที่ประเทศญี่ปุ่นซึ่งประเทศญี่ปุ่นกับไทยนั้นมีความสัมพันธ์ยาวนานรวมทั้งความสัมพันธ์อันสนิทแน่นแฟ้นระหว่างพระราชวงศ์ของทั้งสองประเทศซึ่งการที่จะไปพระราชทานกับหน่วยงานต่างๆของประเทศญี่ปุ่นรวมทั้งทูลเกล้าถวายพระไตรปิฎกแด่สมเด็จพระเจ้าจักรพรรดินั้นถือว่าเป็นการพระราชทานกับประชาชนชาวญี่ปุ่นทั้งประเทศเลยทีเดียวแล้วก็มีความหมายมากสำหรับความสัมพันธ์อันดีระหว่างทั้งสองประเทศรวมทั้งสันติภาพของโลกซึ่งจะนำไปสู่สันติสุขอีกในระดับที่สูงยิ่งขึ้นไปนะคะ